กองทัพรัสเซียโจมตีคาร์คิฟและดนิปรอมีผู้ได้รับบาดเจ็บ ยูเครนทลายคลังมิสไซล์ของกองทัพรัสเซียมากกว่า เก้าสิบ ลูก การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า กองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตียูเครนโดยการใช้โดรนคามิกาเซ่ในพื้นที่จังหวัดคาร์คิฟ ไฟได้ลุกไหม้อาคารที่พักอาศัยหลายหลังในคาร์คิฟ หลังจากที่กองทัพรัสเซียโจมตีด้วยโดรนคามิกาเซ่ตามการรายงานจากแหล่งข่าวของยูเครนได้รายงานว่า ไฟได้ลุกไหม้สี่พื้นที่ในจังหวัดคาร์คิฟ บ้านเรือนของชาวบ้านที่พักอาศัย และอาคารที่เป็นที่พักอาศัยซึ่งเป็นตึกหลายชั้นได้รับความเสียหาย ไฟได้ลุกไหม้กินพื้นที่กว่า สองพันห้าร้อย ตารางเมตร มีผู้ได้รับบาดเจ็บ แปด คนรวมทั้งเด็กอายุ สิบสอง ด้วย และในขณะเดียวกันกองทัพรัสเซียยังได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีเมืองดนิปรอทำให้รถยนต์มากกว่า หกสิบ คันได้รับความเสียหายรวมทั้งรถบรรทุก สอง คัน รถยนต์จำนวนหนึ่งถูกทำลาย สถานศึกษาได้รับความเสียหาย สถาบันทางด้านวัฒนธรรมได้รับความเสียหายรวมทั้งอาคารที่เป็นที่พักอาศัยซึ่งเป็นตึกหลายชั้นได้รับความเสียหายหลายหลัง ในนิโคปอลนั้นมีรายงานว่าชายอายุ สามสิบ ปีได้รับบาดเจ็บจากการที่กองทัพรัสเซียใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีในนิโคปอลนอกจากนี้ยังทำให้อาคารที่พักอาศัยบ้านเรือนของชาวบ้านรวมทั้งสถานีแก๊ส รถยนต์และพื้นที่อื่นๆได้รับความเสียหายด้วย มีรายงานว่าหน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนสามารถสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียไว้ได้จำนวน หก ลำในพื้นที่เดนิปรอเปรตอฟ ทางด้านโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนได้ออกมาโต้ตอบกรณีที่กองทัพรัสเซียใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตียูเครนในคาร์คิฟ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาว่ารัสเซียโจมตีครั้งใหญ่โดยการใช้โดรนคามิกาเซ่ซึ่งเป็นโดรนที่อิหร่านสอนให้รัสเซียผลิตโดรนรุ่นนี้ทำให้ประชาชนชาวยูเครนได้รับบาดเจ็บ แปด รายและหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นเป็นเด็กอายุ สิบสอง ขวบ เซเลนสกี้ได้กล่าวว่าสิ่งนี้ไม่ได้เป็นการช่วยเหลือ คือการที่จะยกเลิกการคว่ำบาตรต่อรัสเซียรวมทั้งผ่อนปรนการกดดันต่อรัสเซีย ก็เป็นการไม่ได้ช่วยให้รัสเซียหยุดโจมตียูเครน ถึงแม้ว่าถ้าสหรัฐอเมริกาจะมีการยกเลิกการคว่ำบาตรต่อรัสเซียรวมทั้งการผ่อนปรนในการกดดันรัสเซีย จากการที่รัสเซียได้ยื่นข้อเสนอต่อสหรัฐอเมริกาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาจากการที่ฝ่ายรัสเซียก็คือปูตินได้นำเสนอต่อสหรัฐอเมริกา ระหว่างที่มีการส่งตัวแทนไปเจรจาพูดคุยกันในเรื่องที่จะมีการยุติสงคราม ในเจดดาประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งรัสเซียก็เสนอให้สหรัฐอเมริกายกเลิกการคว่ำบาตรต่อรัสเซียครับ เซเลนสกี้ยังได้กล่าวว่ารัสเซียได้ทำการยืดสงครามทำให้มันยืดเยื้อ โดยที่ข้อเสนอของสหรัฐอเมริกาที่ได้เสนอไปยังรัสเซียนั้น วางอยู่บนโต๊ะครึ่งเดือนแล้ว และรัสเซียก็ยังไม่ได้ดำเนินการใดๆ สำหรับการเจรจากันในการที่จะให้มีการยุติสงครามภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา นับตั้งแต่ที่ทรัมป์ได้ขึ้นรับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกานั้น ทรัมป์ก็ชูนโยบายว่า จะดำเนินการยุติสงครามภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าสงครามก็ยังไม่ยุติครับ แต่ในขณะเดียวกันตัวแทนจากทรัมป์ก็กำลังดำเนินการอย่างเต็มที่ในการที่จะให้มีการยุติสงคราม แม้ว่าเป้าหมายแรกนั้น ยังไม่บรรลุผล แต่ว่าเป้าหมายที่จะให้มีการยุติสงครามนั้นยังคงดำเนินต่อไป โดยใช้ ช่องทางการเจรจาทางการทูต ในตอนแรกตัวแทนของทรัมป์ก็เดินทางไปยังรัสเซียและเดินทางไปยังยูเครนเพื่อรับฟัง ข้อเสนอจากทั้งทางฝั่งรัสเซียและจากฝั่งยูเครนครับ จากนั้นตัวแทนของสหรัฐอเมริกาก็เดินทางกลับไปยังสหรัฐ และในภายหลังก็มีการนัดเจรจากัน ซึ่งเป็นการเจรจากันเป็นทางการ โดยที่รัสเซียได้ส่งตัวแทนไปพบตัวแทนจากสหรัฐอเมริกา ในประเทศซาอุดิอาระเบีย และยูเครนก็ได้ส่งตัวแทนจากยูเครนไปพบตัวแทนจากสหรัฐอเมริกาในซาอุดิอาระเบียเช่นกัน เจรจาคนละรอบแต่ก็อยู่ในเจดดาซาอุดิอาระเบียครับ การเจรจาก็ใช้เวลาหลายชั่วโมง การเจรจากับรัสเซียนี่ก็ใช้เวลานานหน่อย ล่าสุดมีการใช้เวลาเจรจากับรัสเซียนานถึง สิบ ชั่วโมง ส่วนการเจรจากับยูเครนก็ใช้เวลาน้อยกว่า ข้อเสนอล่าสุดของรัสเซียที่เสนอไปยังสหรัฐอเมริกานั่นก็คือ รัสเซียขอให้สหรัฐอเมริกายกเลิกการคว่ำบาตรต่อรัสเซีย สำหรับข้อเสนอของรัสเซียในเรื่องนี้ทรัมป์ได้บอกว่าก็มีความเป็นไปได้ที่จะพิจารณาในคำขอของรัสเซีย ดังนั้นจากการที่กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่รุ่นซาเฮดซึ่งเป็นโดรนที่อิหร่านสอนให้รัสเซียผลิตในรัสเซียโจมตีจังหวัดคาคิฟประเทศยูเครนในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ก็ทำให้โวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครน ได้บอกว่าการยกเลิกการคว่ำบาตรรวมทั้ง การผ่อนปรนการกดดันรัสเซียนั้นก็ไม่ได้ช่วยที่จะทำให้รัสเซียยุติการโจมตียูเครน ฝ่ายกองทัพยูเครนได้ออกมาประกาศว่า ยูเครนไม่ได้ทำการโจมตีสถานีด้านพลังงานของรัสเซียในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา หลังจากที่ฝ่ายรัสเซียได้ออกมาบอกว่ายูเครนทำการโจมตีสถานีด้านพลังงานของรัสเซีย ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่กี่วันยูเครนก็ได้ออกมารายงานว่าทหารรัสเซียใช้ปืนใหญ่ในการโจมตีท่อส่งแก๊สในเมืองซุดจ้าแคว้นคูชรัสเซียซึ่งเป็นท่อส่งแก๊สที่ส่งแก๊สไปยังประเทศสมาชิก อี ยู หรือยุโรป ซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นฝ่ายรัสเซียก็ได้ออกมาบอกว่าทหารยูเครนเข้าทำการโจมตีแต่ว่ายูเครนก็มีข้อมูลว่ารัสเซียโจมตีท่อส่งแก๊สแห่งนี้หลายครั้งแล้ว เพื่อที่จะโยนความผิดให้กับทหารยูเครน ในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า กองทัพยูเครนได้รายงานว่า เหตุการณ์ที่ทหารยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีคลังมิสไซล์ของกองทัพรัสเซียที่ฐานทัพอากาศเองเกลสองในจังหวัดซาราตอฟประเทศรัสเซียในช่วงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานั้น การโจมตีดังกล่าวทำให้มิสไซล์จำนวน เก้าสิบหก ลูกของกองทัพรัสเซียถูกทำลาย ซึ่งเป็นมิสไซล์ที่ใช้โจมตีทางอากาศครับ ตามการรายงานยังได้บอกด้วยว่า กองทัพรัสเซียได้สะสมมิสไซล์ไว้ภายในคลังมิสไซล์ในพื้นที่สนามบินเองเกลสองของกองทัพรัสเซีย เพื่อที่จะเตรียมการโจมตียูเครนในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ก็เป็นการเตรียมมิสไซล์ไว้ใช้สำหรับโจมตียูเครนครับ หลังจากที่ได้มีการนำมิสไซล์ไปเก็บไปกองไว้ภายในคลังมิสไซล์คลังอาวุธดังกล่าว จากนั้นก็จะมีแผนการใช้มิสไซล์ติดตั้งเครื่องบินรบทางยุทธศาสตร์ของกองทัพรัสเซียที่จอดอยู่ภายในพื้นที่สนามบินเองเกลสองซึ่งเป็นฐานทัพอากาศของกองทัพรัสเซีย และจะใช้ในการโจมตียูเครน นี่เป็นแผนของกองทัพรัสเซียครับ อาจเรียกได้ว่ายูเครนรู้แผนของกองทัพรัสเซีย ดังนั้นจึงได้เข้าทำการสกัดกั้นการโจมตีก่อนที่เหตุการณ์อันตรายจะเกิดขึ้นกับยูเครน ยูเครนก็เข้าทำการจัดการกับคลังเก็บมิสไซล์ของกองทัพรัสเซียก่อน ตามการรายงานยังได้บอกด้วยว่าในวันนั้นยูเครนได้รู้ว่า มีขบวนรถที่ขนส่งมิสไซล์สำหรับติดตั้งกับเครื่องบินรบทางยุทธศาสตร์ของกองทัพรัสเซีย ขนส่งมิสไซล์ไปเก็บไว้ภายในคลังอาวุธดังกล่าว หลังจากที่มิสไซล์ถูกส่งไปยังคลังเก็บอาวุธดังกล่าวแล้ว กองทัพยูเครนก็ได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีในเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า คือในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ และการโจมตีด้วยความแม่นยำก็ทำให้มิสไซล์ที่กองทัพรัสเซียจัดเตรียมเอาไว้ถูกทำลายไป เก้าสิบหก ลูก เมื่อวานนี้ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบห้า มีรายงานว่ากองทัพรัสเซียได้ขนส่ง ปืนใหญ่อัตราจรที่มีชื่อว่ากกซัน ขนส่งเข้าไปในพื้นที่แหลมไครเมีย พื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซีย ตามการรายงานก็ได้บอกว่า ปืนใหญ่อัตราจรกกซัน หนึ่งเก้าแปดเก้า นั้นเป็นปืนใหญ่จากเกาหลีเหนือ สิ่งนี้ทำให้เห็นว่ากองทัพรัสเซียยังคงมีความพยายามในการสรรหาอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร ให้เพียงพอสำหรับความต้องการของทหารที่อยู่แนวหน้า ปืนใหญ่ก๊กซันนั้น รัสเซียได้รับจากเกาหลีเหนือ ในด้านความพยายามของรัสเซียในการสรรหาอาวุธไปทำการในพื้นที่การสู้รบแนวหน้า พันธมิตรหลักๆของรัสเซียในช่วงที่ผ่านมาจากการที่กองทัพรัสเซียยกกำลังพลรุกรานยูเครน นั่นก็คือเกาหลีเหนือครับ นอกจากเกาหลีเหนือจะส่งทหารไปช่วยกองทัพรัสเซียทำการสู้รบในแคว้นคูชรัสเซียแล้ว เกาหลีเหนือยังได้ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารไปให้รัสเซียด้วยครับ และในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนก็ได้รายงานว่าปืนใหญ่ก๊กซันจากเกาหลีเหนือก็ถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนเข้าทำการโจมตีในพื้นที่การสู้รบแนวหน้าเช่นกัน ปืนใหญ่รุ่นที่ทหารยูเครนใช้โดรนหอบหิ้วเอาลูกระเบิดไปหย่อนใส่นั้นเป็นรุ่นก๊กซัน หนึ่งเก้าเจ็ดแปด สำหรับภาพปืนใหญ่ก๊กซันที่กองทัพรัสเซียได้ขนส่งเข้าไปในพื้นที่แหลมไครเมียเมื่อวานนี้ เป็นรุ่นก๊กซัน หนึ่งเก้าแปดเก้า ครับ การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่า ฝ่ายกองทัพรัสเซียสูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า เก้าแสนแปดพันแปดร้อยเก้าสิบ นาย เสียกำลังพลเพิ่ม หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ นายเมื่อวานนี้ เรียกได้ว่าเสียกำลังพลเกินสองกองพันครับ และรถถังถูกทำลาย หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบแปด คัน ถูกทำลายเพิ่ม แปด คัน รถเกราะถูกทำลาย สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง คัน ถูกทำลายเพิ่ม สิบหก คัน ปืนใหญ่ถูกทำลาย สองหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบห้า กระบอก ถูกทำลายเพิ่ม ห้าสิบแปด กระบอก เครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง เอ็ม แอล อาร์ เอส ถูกทำลาย หนึ่ พันสามร้อยสี่สิบสาม ถูกทำลายเพิ่มสอง ระบบป้องกันภัยทางอากาศ ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานถูกทำลาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด ถูกทำลายเพิ่มหนึ่ง เครื่องบินรบรุ่นต่างๆถูกทำลาย สามร้อยเจ็ดสิบ ลำ เฮลิคอปเตอร์รุ่นต่างๆถูกทำลาย สามร้อยสามสิบห้า ลำ โดรนสอดแนมและจู่โจมถูกทำลาย สามหมื่นเก้าร้อยยี่สิบหก ลำ ถูกทำลายเพิ่ม หนึ่งร้อยแปด ลำ ครูซมิสไซล์ถูกทำลาย สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เรือรบถูกทำลาย ยี่สิบแปด ลำ เรือดำน้ำถูกทำลาย หนึ่ง ลำ ก็เป็นรุ่นรอสตอฟออนดอนครับ ก็ย้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าถูกโจมตี ด้วยมิสไซล์ของยูเครนในขณะที่รอสตอฟออนดอนจอดอยู่ในอู่บกในแหลมไครเมีย รถบรรทุกรถบรรทุกน้ำมันถูกทำลาย สี่หมื่นสองพันเจ็ดสิบ คัน ถูกทำลายเพิ่ม หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คัน อุปกรณ์พิเศษถูกทำลาย สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ถูกทำลายเพิ่มหนึ่ง ตัวเลขอาจจะสูงกว่าที่รายงาน การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยครับ สวัสดีครับ